ตอนแรกไม่มีพิรุธหรอก
ครับแวะเวียนมา
เออ
<laughs>
มีพิรุธตอนนี้
ไม่มี
เอ้า
อืม นุ้ยอ่านคอมเมนต์ดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวเปิดคอมเมนต์เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์นี่ไหนวะ
เออ
โห คนดู
1,800,000
12,000
เดี๋ยวตอนนี้อยู่กับเขาก่อนทำไมมาไลฟ์พี่บอยถาม
อ๋อ
ตอนนี้ว่างครับเขาแบ่งกัน
พักแป๊บหนึ่งครับพี่บอยพักแป๊บหนึ่งครับ
ไม่คือเราเล่นเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
กรุ๊ปเราผ่อนคลายได้
ใช่ครับ เออแล้ว
ผ่อนคลายแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้เราว่าง
เดี๋ยวไปครับไม่มีโดดซ้อมแน่นอนครับพี่บอยครับไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วพวกผมเขาเรียกว่าทวนกันเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ
โนหนึ่งตัวตึง
ที่สุด
ตัวตึง
ใช่
อืม
ตอนนี้กี่โมง3 ทุ่ม
เมื่อไหร่คิวดอสจะขายครับ
เฮ้ยใกล้แล้วครับใกล้มากๆครับ
ใกล้จะขาย ครับอันนี้ดีขอโทษผมผิดเองขอโทษอันนี้ผิดเองยอมรับเลยส่งไปไม่คิด
ส่งไหมไม่ดู
มันมาเอง
อ๋อนี่อ่านอุ้ยมีอาจารย์โรงเรียนเราด้วย
เล็กกว่าเราใช่ อาจารย์
อ๋ออาจารย์
ที่โรงเรียนสวนกุหลาบ
สุรศักดิ์ใช่ไหม
ฮะสวนกุหลาบพวกกูเรียนสวนกุหลาบ
ใช่ป่ะ
ว่า
อ๋อโทษคนโรงเรียน
ส่งโทรศัพท์อะไรอ่ะ
อ๋อไม่เล่นโม้กันจุลศักดิ์
อืม
ไม่มีใครสนใจ ไอ้ฟอน
เออนี่ฟอร์ดมึงไม่วาง character เลยอะใช่ป่ะ
เฮ้ย
keep character ขอโทษแทนฟอร์ดด้วยครับ
อ๋อไม่หมดครับ
เรื่องนี้ด้วย มึงออกไปเช็คข้างนอก
เดี๋ยวโอ้โห ใช้เป็นกระจกเลย
เหมือนเอาจริงเหมือนพ่อมานั่งดูลูกกัน
จริง
อืม
ท่าเนี้ย
เนี่ยแล้วดูให้กูนั่งอะไรเนี่ย
รู้สองคนอะ
เอาเท่ๆ
ไลฟ์ครั้งแรกของพี่ครับ
ใช่
พี่สตางค์เปิดตัวด้วย
งง
2 collaborator เราไง
แปลได้
ผู้รับเชิญแขกรับเชิญ
นี่
มันยังง่ายหน่อยมันมีแปลคำได้คำเดียว
เขาบอกคนข้างหลัง
ฟอร์ด
คนข้างหลัง
ใครข้างหลัง
จริง
นี่ไงคนข้างหลัง
พร้อมหรือว่า
ขอร้อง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 
อ๋อ
เดี๋ยวร้องเพลงใส่แล้วเลย
ให้เขาพิมพ์อะไรกันมาบ้างอ่ะ
อุ้ย
เขาไม่พิมพ์มามีแต่เขาเข้า
น้องฟอร์ดอร่อยไหม
อยากเจาะหูตรงไหนคะ คนเจาะตรงไหน่
พี จะเจาะใครจะเจาะ
ไม่นี่คอมเมนต์
เจ็ด
ของใครดีกว่า
ของพี่เปล่า
อุ้ยไม่ของพร้อมของพร้อม
โอ้โหเรียกฉันได้เลย
spoil คอนอ้าวไม่ spoil หรอกครับ spoil ทำไมดูไหมคอมเมนต์
ใช่บอกแค่ว่าเต็มที่เนาะ พร้อมเรื่องเต้นเราสองคนนี่ไง
อะไรนะ
บอกไปตามตรง
ต้องใช้คำว่า New Satang and พร้อม
นี่
เห็นภาพใหม่แน่นอน
หนักกว่าเดิม
จบ
หมายถึงเต้นน้ำหนักอันนี้กว่าเดิมแบบ
เต้นแรงกว่าเดิม
ใช่คมเต้นแล้วคมเต้นแล้วชัด
เต้นทีนี่ตัดหมูได้3
นี่
ชิ้นอะ
ทำไมอ่ะ
คมเกิน
โอ
โอ้โหโคตรคม
้ เขางงเลยว่าโคตรคมเนี่ยคืออะไร
มุกภายในมุกภายในสุด
เดี๋ยวไปบอกใน
เดี๋ยวบอกในคอน
ในคอน
เดี๋ยวบอกในคอนแล้วกันว่ามันคืออะไร
แล้วทุกคนจะเข้าใจคำว่าโคตรคม
บอกเลยว่าโคตรคมจริงๆ
มันทาได้ของจริงอะแบบ เล่นกัน
โคตรคม
แล้วต้องมีท่าโคตรคม
โคตรคม เขาบอก
ให้ลองเดาว่าใครทำมันนะให้ลองเดาดู
อุ้ยเดาตัวเอง
เออลองเดาแค่นี้พอ
โคตรคม
เขาถามว่าเพิ่มรอบคอนได้ไหมครับ ช่วยด้วย
เอ้าอันนี้พี่ที่ผมรู้จักเขาบอกไม่ไหวนะ
ตอบไงอะ
สตางค์หลอกกันไปโอ้โห
ทำต่อไปโอ้โ
เขา
โอ้แล้ว
ห
รู้จักคุณนะ
ไว้อ่ะ
ผมรู้จักเขาผมเป็นพี่สาวเพื่อนผม
เดี๋ยวเขาไม่ชมเรา
เออว่ะพี่เกต
อ๋อไลฟ์กูมาให้หน่อยให้หน่อยนิดนึง
เอาใช่
นอน
ต้องให้หน่อย คุณพ่อผม
ลงไปนั่งพื้น
เออ
เท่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 
position เนี่ย position มันไม่ได้
ถ้าสตางค์เจาะหูเราทุกคนจะตายกันหมด
ยิงเหรอถ้าผมเจาะเหรอ โอ้โห
กำลังดูว่าจะเจาะดีไหม
เจาะเหรอเออ
เจาะเหอะ
อืม
เท่
เพิ่มอะไร
หุยสตางค์จะปล่อยรักแรกพบลง YouTube ไหมคะ
ต้องรอติดตาม
อืม
ไปแต่ว่าตอนไหนเดี๋ยวต้องรอดู
อ้าว อ๋อ
ไม่เคยลง story แบบในนี่ไปแล้วใน story
อืม
เล่นเล่นเองร้องเอง
ครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ไม่ได้คาดหวังเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ไม่อันนี้คือ
เหมือนคาดหวัง
ไม่คาดหวังเพราะว่าถามได้เพราะ
เหมือนคาดหวังเลยเล่นเองร้องเองแล้วมีสายตานิดนึงแล้วอ๋อโอเค
ของจริงอันนี้คือของจริงเพราะว่าคุณทำได้จริงไงผมชื่นชอบและชื่นชม
โอเค
แล้วพร้อมชอบร้องเพลงอะไรเปล่าพร้อมชอบร้องเพลงอะไรเปล่ามีแผนจะปล่อยไหม
อะไรนะครับ
อืมปล่อยเพลงปะ
เคยมีอยู่กาจะไปอัดเพลงแล้วลง YouTube
วิรอ
เฮ้ยจริงวะอันนี้เพิ่งรู้แล้วเอาดีๆเพลงอะไร
ไม่จริงหรอก
อืมสตางค์เต้นโชว์หน่อยค่ะ
ไปรอดูในคอนครับ
ดอนเรคอนหูเดือดเดือดจริง
ของพร้อมแล้วของดีเขาไม่โชว์บ่อยเนาะ
โอ้โชว์ไม่ได้เดี๋ยว มันพูดแล้วมันแบบพูดไม่ได้จริงๆอ่ะอันเนี้ย
พี่บอยนั่งเครียดเลย
พี่บอยไม่พี่บอยนั่งฟัง
เตรียมรอแบไต่แล้ว คมมากโคตรคม
โคตรคม
จริงนะดีทุกอย่างห้องเนี้ย
โอ้ยไม่มีแอร์
เหลือ
ตอนเราเข้ามาแรกๆมันก็ไม่ร้อนนะ
เราไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เราไม่เท่าไหร่ข้างหลัง
อุ้ยแล้วอย่างแล้วเขาต้องใส่ชุดเต็มด้วยรู้เราดิ
ร้อน
ดูชุด
แล้วดูของผม อ่ะออฟฟิศเราธรรมดาคือเสื้อยืด
เออแล้วคุณ
อันนี้
โอ้โหนี่ก็เสื้อยืดนี่คุณ
นี่แต่ดูไม่ขออย่าเพิ่งผ่านอย่าเพิ่งผ่านเอาอีกแล้ว
เอ้าแต่ ไม่แต่วันนี้เหมือนพี่มาร์คชวนมึงไปกินหมูกระทะป่ะ
เอาแล้ว
เขาบอกว่าคนที่ชวนกินไปกินหมูกระทะคือคนที่บอกกำลังบอกรัก
เฮ้ย
อุ้ย
อ่านเสื้อ
งั้นเราอย่าเพิ่งชวน
อ๋อ เรา
เอา
ชวนไม่ได้หรอกคนอย่างนี้
ไม่รักกันแล้ว
นี
นี่พัดนะ
่
ร้อน
เออว่ะแจ๋วอยู่
ไม่เห็นคนไม่เห็นจังหวะไม่เกี่ยว
ดีแล้ววายเขา
อ่านหน่อยขออ่านหน่อย <laughs>
อะไร อร่อยนะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดน่ารักมากเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่พร้อมไม่ชอบ
สตางค์หล่อมาก
พี่พร้อมเลย
อุ๊ย
ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ชอบพี่ชอบเพื่อนพี่ก็พออุ้ย
นี่
ได้หล่อยอ่ะ
เป็นคนดีแล้ว
กูเลยแล้วทำไมมึงชอบกินอะไรฟอ
อร่อยจริงๆ
เออว่ะมันอยู่ยากมากเลย
ฮัลโหล from เวียดนาม สตางค์หล่อหล่ออ่าง10 ตัว บังแล้วบังสตางค์ นี่
เออว่ะทำไมเราไม่ฉลาด
วินนี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อ ตอนนี้นี่ครับผมอันนี้เรื่องจริงอ่ะวินนี่ไม่สบายครับผม
พักผ่อน
ตอนนี้พักผ่อนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็หายแล้วพักผ่อนนิดนึงเนาะ
ใช่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อยากเห็นเต้นเพลงน้องครับ
เฮ้ย
ว้า
เอาแล้ว
ขอโทษครับ ไม่ใช่ผมทำ
พร้อมดื่มนมนอนด่วน
จริงพร้อม แล้วแบบผมยังได้อย่างได้อะไรนะโอ้โหเด็กน้อยเด็กน้อย
<laughs> อายุเท่าไหร่วะ เหมือนเด็กน้อย
โอ้ยิ้ม
ผมโตแล้วครับผม19
อันนี้มาทำอะไรเนี่ยมากินให้เขาดูนะ
อุ้ย
อยากจะเห็นหลังกล้องให้เห็นหลังกล้องอาหารเต็มเลยครับขนมเบื้อง
ฝอยทองฉ่ำๆอุ้ยโชว์ฝอยทองหน่อย
อุ้ย ขอสักหน่อยสิ
มันปวดหัวจริงๆเลย
ไม่ต้องเยอะครีมแล้วก็ไปต่อ
กินกันลงได้ไงวะ
ฝอยทองฉ่ำๆ
อีกหน่อยอีกหน่อยอมครับ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนอย่าเพิ่งกิน
อะไรอ่ะ
โชว์ก่อน
พร้อมกับฟอร์ดอร่อยอยู่นะจริงครับ
โชว์ก่อนแบบโชว์แบบ beauty blogger มึง
อร่อยเลยแหละตอนเนี้ย
หนึ่งสอง
นะ ขออ่านหน่อย เหมือนถ้าตังมานั่งดูแลเด็ก จริง
มึงทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
สรรหาอะไรพร้อม
มึงทำได้ไงอ่ะ
กูกดตรงกลางมันทะลุออกมา
อ๋อเหรออยากทำอ่ะ ทำไมถ้าตัง คืออะไรอ่ะ
รู้
ดู
ตลกอ๋อมันรีเลนต์หนึ่ง
แต่ไม่ใช่โดนัท เรื่องอยาก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้เขาเห็นว่ะ
พี่ตังไม่กินเหรอครับโอ้ตอนนี้ผมเขาเรียกว่าอะไรกำลังคูลดาวน์อยู่ฮะ เพิ่งพักมาไงยังกินไม่ลง
อ๋อ แล้วลูกผมสองคนกินกันไม่ลงเหมือนกันครับ
กินไม่ลงอ่ะ
พี่สตังเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยที่ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้น
เหนื่อยกับพวกมึงเนี่ย
<laughs> โคตรโคม
เอ้า ไม่ไหวไม่ไหว กูเจอคนนี้บ่อย เครื่องติด
โคตรคม ติดแล้ว
เออจริงเหรอถ้าใครอยู่โมเมนต์ก็ตายเหมือนกันอ่ะตาย
อุ้ย
หยุด
ขนาดนั้นเลย
บอกแล้วก็
เครื่องติดแล้ว หยุด
มึงเหนื่อย โกโกม
อ๋อ พอแล้ว สตางค์เท่ากับคุณพ่อท่านหนึ่ง
จริงพร้อมง่วงไหมคะจริงพร้อมพี่ว่าเองง่วงแล้วแหละ
ชอบคำตอบสตางค์ ใครคำใคร อุ้ยเอามาเผื่อด้วยเอาคำคะ
เอาปะ ได้ครับผมครับ
พูดไปกันแต่ไม่หยิบมาให้หรอก
อุ้ย
อุ้ย
เอารู้เลย
รู้เลยนะว่า
ว่าเป็นยังไงอ่ะ
นี่มีคนเมนโคตรคม
โคตรคม
เสียงขึ้นมาเลยอ่ะ
โคตรคม
อยากเห็นพี่สตางค์ร้องเพลงกับพี่ฟอร์ดสักเพลงอุ้ย
เดี๋ยวเราไปเฉลย อุ้ย มาเพลงอะไรดีครับทุกคนยัง
เฮ้ยมันมีแค่เรามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ครบองค์เว้ย
ฮะ
เดี๋ยวรอก่อนรอเขามาก่อน
รอก่อนอยากฟังเพลงอะไรฮะ คอมเมนต์เพลงไหนฮะ
อยาก ฟังเพลงอะไรกัน
คอมเมนต์เพลงไหนฮะ
เดี๋ยวร้องให้ฟังวันหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาน่าจะใกล้แล้ว
ใช่ โคตรคม
ถ้าพี่ป้อมขำอีกนิดนี่คือไปเลยนะสตาร์ทติดคือ
ใช่
กินขนมอะไรอยู่ขนมเบื้องครับแต่ผมไม่ได้กินเลยนะ อีกนิดอีกนิด
Beauty Blogger บตบกท่านหนึ่ง
อีกนิดอีกนิดจะเป็นมื้อหลักแล้วเนี่ยไม่ใช่ของหวานแล้ว
โอ้ ของหวาน
มีคนบอกว่าอยากฟังเพลงพรุ่งนี้แสดงว่าวันนี้จะฟังไหมไม่ฟังเพราะว่าไปฟังพรุ่งนี้โอเคโคตรคม
วันนี้ไม่ฟังเขาจะฟังพรุ่งนี้ โคตรคม
เฮ้ยพอมันไปไหนแล้วมันตก
เอาน้ำ เฮ้ยแต่เอาดีนะเพลงเราชื่อก็แปลกๆกันนะนี่เหมือนแบบสมมติแบบ ครบ2 ล้านเนี่ย อีกนิด2 ล้าน แฮชแท็กนี้
แล้วสองล้านยัง
อีกนิด2 ล้านแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ด้วยนะพรุ่งนี้2 ล้าน
พรุ่งนี้สองล้านวันนี้สองล้านยังก็ยัง
วันนี้ก็ยังงง
มันมีอะไรตอนแรกผมคิดเล่นๆมันจะมีถ้าไม่ใช่ MV ใช่ไหมเพราะความจริงก็ถ่ายมันเป็นถ้าไม่ใช่
อ๋อแฮชแท็ก
MV แล้วตอนแรกคิดถ้าไม่ใช่ MV แล้วจะเป็นอะไร
แล้วจะเป็นอะไรคอมเมนต์ คอนเทนต์อ่ะ
พร้อมหาย พร้อมคุณพร้อมครับ
น้ำไหนฮะ
วิอาจารย์นิวมาดูด้วยอาจารย์ธาราดล
รานรินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงอะไร เสียงมากกอดตัวสุดๆโอ้โห
มาแล้วมาแล้วเสียงนำมาแล้ว นี่ แล้ววันนี้พบกับ
กับ
หนุ่มหน้าใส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 
ขวัญใจ ใจใจใจ
สายตีอันนั้นวินนี่เดอะพูแล้วไม่ใช่แล้ว
วันนี้โหแล้วอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอยู่ๆก็คิดถึง
คิดถึงเหรอ อันแน่
อันน่า
มาแล้วเปิดตัวครับเปิดตัวคุณพร้อมเร็วนักร้องเขารอพร้อมร้องเพลงอยู่เนี่ยเร็ว
อันน่า อุ้ยคุณรู้งานอ่ะแหม ผมครับเพื่อน
นี่ โอ้โหนึกว่าโรนัลโด
งานพอมใส่ชุดอะไรดีไปดีครับ
งานพร้อมผมเคยพูดไปแล้วครับเขียวนีออนครับ
ของผมคุณแต่งนี่เลยชุดแบบ
ไม่เชื่อผมใส่ประมาณ5ตัว7ไอ้8ตัวซ้อนครับ
ไอ้บอสเมื่อกี้ที่มึงเดินมานะมีคนนี้มานี่พร้อมวอร์มเสียงรอนะที่เดินมาเมื่อกี้
อ๋อบอมเสียงรอ
วอร์มเสียงมาแต่ไกล
จบ
อ้าว
อีหยัง โอเค
คนอยู่ไหน
สวัสดี
พี่ฟอร์ดเปิด YouTube ช่องกินเถอะค่ะ
น่าสนใจ
แอร์ที่ยูเนียนหนาวมาก
มาร้องเพลงไหม
อุ้ยร้องเพลงก่อนเวลา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะโดนเรียกแล้ว
จะไม่ทันเอาพร้อม
ฟอร์ดอิ่มยังลูกอิ่มยังลูก เช็ดปากด้วยลูก
นะกินหน้า เออลืมไม่ใช่กระจก
ใช่ จริงคือเอาจริงมากมึงควรจะรู้ตัวนานแล้วว่ามันไม่ใช่กระจก
แต่พอมันเห็นนะ
มันเข้าใจกูเป็น
มา
มา
เพลงอะไรดีครับ
โอ้โหอย่างกระเตรียมไว้
เพลงอะไรดีครับอุ้ยเหมือนเรายังไม่เตรียมเลย
ได้อยู่ตรงนี้โอ้ยอย่างกระเตรียมไว้
เอามาจากไหนอ่ะ
อย่างกระเตรียมไว้อู้
อู้
อุ้ย
เข่าพังแล้วครับหนึ่ง
อู้ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรของพี่ณนนท์ ไม่เป็นไรเขาทิ้งไว้นี่มั้งถ้าจำไม่ผิดผมก็ตอนนั้นผมเห็นเขาใช้ตัวผีก็คือ
จริงปะ จริงปะ เออ
ปานอะ
อ่ะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดา
ผมขอโทษครับผมขอโทษนะครับพี่นนท์
นี่ โยนพิมพ์ แอดฟอร์ดมาดูชวนเข้ามาจอยไลฟ์เร็ว
ฮะ
เอ้า
เออ แล้วเออแล้วนี่ใครเหรอ
และเพื่อนผมทั้งคนนั่งอยู่ที่นี่คือใครครับ
ถ้าไม่ใช่เฮ้ยแต่อยากร้องถ้าไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยถ้า บ่อยแล้ว
ผมยังไม่เคยร้องเลย
อืม หวยพร้อม
ปากเริ่มเหมือนกัน
อ่ะในกระจกอ่ะดูกระจก
ดูกระจกเลย
โอ้โหหนักไอ้บอย
นี่
กินน้ำอยู่
ผมว่ามันยิ่งเกลียดยิ่งเลอะ
นี่ ยิ่งเลยโอ้โหพร้อมกันพร้อมผ้าก็มีลูกกางเกง
พร้อมกางเกง
เนี่ยอย่าบอกดิพี่สาวผมดูพี่สาวผมก็ด่าทุกวัน
อ๋อเป็นคน
กูชอบเช็ดแบบกางเกงอ่ะ
อ้าว
อุ้ย
เล่นมาเล่นงี้ปะ
อ่ะแล้วก็
เล่นงี้
เคยดูว่าอาจารย์ร่มไม้
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยแล้วไม่ทำให้เขาเห็นมันน่าคอนเทนต์มากเลย
เฮ้ย ที่ใช่ที่พี่แจ๊ดเขาไปนี่ปะ
นี่
แบบ
เอาโค้บอ่ะนะ
เขา
ทำโคปะ
จะเล่นอย่างเงี้ยกีตาร์เขาจะถือแล้วเอาไปทำตามนะ
อ่ะเชิญ เดี๋ยวนี่ไม่ เขาไม่เห็น
จริงๆอันนี้จริงๆผมเคยดู
เออ
โอเค
แต่มันคือศิลปะ
โอเคได้
อย่าเลยอาย
แค่ครั้งเดียว
อีกนิด
เพลงรัก
ไม่ จ้ะ
อุ้ยมีคนพิมพ์ว่า
เป็นยังไงที่คุณ
หน้าเหมือนสตางค์มาก
คนที่นั่งบนเก้าอี้ป่ะครับ
ใช่ไหม
เออหน้าเหมือนกันนะ
ไอคนที่ใส่เสื้อชวนกินหมูกระทะก็หน้าคล้ายๆฟอร์ด
จริง
เฮ้ยแล้วคนที่
ไอ้หน้าขาวๆผมสั้นๆนี่ก็น่าคล้ายพร้อมอยู่นะเออ
หน้าขายพร้อมเลยนะ ร้องเพลงโคตรคม มันมีเพลงด้วยเหรอวะ
โคตรขมโคตรขม
ร้องโคตรคมดิอ้าว
โคตรคม
โคตรขม
มา
มาโคตรขมโคตรขมโคตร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 ขม
เล่นคม
โอ้โห
หนักอยู่นะ
หนักหนักวันนั้นหนักจริง เอาง่ายๆอ่ะวันนั้นคือแบบ
เขาหนักทุกวัน
สุดอ่ะ ท้องเก่งอ่ะวันนั้นอ่ะ
รู้แต่เวลาทุกคนหยุดเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไหวจริง
แล้วแกมาเงียบๆเลยนะก็พูดเลยของแกอะแบบไม่รอใครไม่สนใครอะแล้วไม่รอจังหวะแบบให้คนอื่นเขาเข้าใจด้วยนะเล่นเลยอะ
จากเรียนอยู่ต้องพักอ่ะ เล่นเองตบเอง
โคตรคมแล้วแบบโคตรมีความมั่นใจแบบ
ตบมุกตัวเอง
โคตรคม
แล้วจังหวะนั้นคือห้องแม่งเงียบไปดีว่ะฮึบ
แล้วทุกคนก็แบบ
อืม
ขนาดพี่กอบยังลั่น
ทุกคนลั่น มีเพลงนิโคติน
อ่า พร้อมอยากร้องเพลงอะไรเปล่า
อะไรนะครับ
พร้อมอยากร้องเพลงอะไรไหม
มีอยู่เพลงหนึ่งครับ
เพลงไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
โอเคไปวันนี้ก็
จบ อาจารย์พร้อมร่มโพร่มไทร
นี่
คืออะไรอ่ะ
ลำโพงล่มไทรไง
เป็นความอบอุ่นของชาวบ้าน
นะ
อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง โอ้เพลงนี้แม่งคือ
น้องฟอร์ดน้องพร้อมร้องน้องสตางค์เต้น อุ้ยพร้อมร้องเพลงโอน500
อะไรนะ
เอ้ยโอน 500 พร้อม
พร้อมร้องเพลงโอน 500
เอาเลย
เดี๋ยวผมจะแคปไว้นะคุณเนี้ย แคปก่อน
แคปแล้ว
แคปแล้ว
500อย่าบอกว่าจะซื้อผมได้หรอกนะ
ร้องเลย
ผมไปตั้งแต่200
ร้องเลยครับ ผมไปตั้งแต่250แล้วพี่
เพราะจังยัง
ยัง
โห
โอ้ยเจมมันหล่อมากเลยว่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอมันหล่อมานานแล้วไอ้เจมอ่ะ
ไม่แบบยิ่งดูยิ่งหล่อ
จริงจริงอันนี้จริงเห็นด้วย
โอ้โหแล้วดูสั่นอะไรขนาดเนี้ย
ประตูประตูประตู
เดี๋ยวมา
อ่ะ
กูเองมึงไม่ต้องรู้
ที่กอบ ปักกี้เฮ้ย กับกี้ ที่กับเดฟฮีโร่
อยากดูแล
เดี๋ยวมา ช่วยน้ำท่วมก่อน
ช่วยน้ำท่วม
ก็คือวันนี้เราตั้งใจมาไลฟ์ร้องเพลงนะ
ดูดิ
มาโชว์หน่อยเดี๋ยว
นะ
มาโชว์ตรงนี้ตรงนี้
นะ นะ
ตรงนี้ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ตรงนี้ถูกแล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงนี้แล้วก็ยกขาขึ้นมา
โอเค
แค่นี้แหละ
โอเค
อยากเล่น แล้วของใครก็ไม่รู้ขอบคุณครับที่ให้ยืม
โหเขาน่ารักนะเพลง
อะไรเลยเดี๋ยวเราน่าต้องไปละ
เพลงอะไรนะ
เอาอยากร้องเพลงอะไร
ลมไงลม
ลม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 โอ้โหแล้วดูอากาศคุณยังจะเอาผ้าห่มมา
หนาวสุดๆหนาวสุดๆ กูกูกู น้องน้องน้องพร้อม
หลอกแต่น่ากลัว
มา
มาลองไหม
เปิดคอร์ดให้หน่อยสิ เร็วพร้อมนักร้องเสียงทอง แล้วพี่จำคอร์ดไม่ได้เลยนะ
ผมจำเนื้อไม่ได้
โอ้
ขอโทษครับไม่เล่นแล้ว
คอร์ดฟังไม่ถนัดอะ
ฮะถือให้
ถือ
เฮ้ยพร้อมเปิด
พร้อมเร็ว
ครับ
นี่ทุกคนเพลงนี้พร้อมเขา request มาเลยนะจริง
ใช่แล้ว
เอาท่อนไหนดีฮะเอา hook เลยไหมฮะ
ท่อนไหนก็ได้ฮะ
เย้เพราะว่าเราได้หมดอยู่แล้ว
มันแน่นอนนะสิ
เปิดเนื้อหน่อยดิ เปิดเนื้อให้หน่อยดิ อุ้ยนี่ชุนใช่หน้าตัวเองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
สแกนหน้าตัวเองมา คนดูยังเยอะอยู่เลยอะ
พี่ๆเขาน่าจะอยากฟังเพลง
มา
แต่แบบ
อะไรนี่คืออะไรเนี่ย-9 -8 -4
นี่
นี่อันนี้ก็ได้เอาฮุกเลยแล้วกันมาเถอะเราน่าจะต้องไปแล้ว
มา one two
เราขึ้นคอร์ดมาลูก
อ๋อโทษ
ฟอร์ด
ตรงไหนคือฮุกอะ
ฟอร์ดลมเจ้าเอ๋ย
เจ้าเอ๋ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้
มาทราบ
โอ้ย
เฮ้ย
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่เฮ้ยแล้วทำไมเลือกเดินเข้ามาทางนี้
สวัสดีครับผมน้องชายที่อยู่ด้วยมา3 ปีเกือบ3 ปีอ่ะ
พี่มาร์คร้องเพลงลมเป็นไหม
ลมเป็น ลมเจ้าค่ะ
ถูกเพลงไหนดีวะมา
มึงกลับมามึงกลับมา
ขอคอร์ดด้วยครับ
มานั่ง
ขอคอร์ดด้วย มา ขึ้นนะ
ยิ้มไงวะ
ลมเจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยหวนมา
ลอง
ให้เด็กมันโชว์ให้เด็กมันโชว์ลมเจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่
เอาเลยเอาเลยลูกตรงนี้
ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขา
ได้เจอ
ได้เจออีกครั้ง
มาท่านอีกรอบครับผม
One two three
ลม เจ้า
เฮ้ย ลืมตัวเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เขาเรียกให้ไปซ้อมกูต้องมาตามมึงนี่หว่ากูมานั่งกับมึงทำไมวะ
จริงปะเนี่ย
จริงกูต้องมาตามพวกมึงแต่กูมานั่งกูลืม
อ้าวสุดท้ายเราร้องให้กันเลย
มา
เจ้าขา
พันพาเธอมาได้ไหม
จบไงอ่ะ
จบ
จบแล้ว
เอาจบแล้วจบแล้วครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บายนะครับ
ครับ
บ๊ายบายนะครับ มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลานะครับ ตอนนี้ลา
บ๊ายบายนะครับ มาร์คฟอร์ดครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
หมูกระทะครับ